สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีแก้ สำหรับในตัว fonepad นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ หลายคน ที่ผมลองไปค้นดูจะเจอปัญหานะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วย เพิ่งเจอเมื่อเย็นนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ ก็คือว่า ตอนที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ย สักพักแล้วก็ตัวแบตนะครับ มันจะเกิดอาการ ในตัวแบตนะครับ มันจะมีเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ เครื่องหมายคำถาม แล้วก็มันคือเหมือนลักษณะแบตหมดนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ เหมือนกับว่า battery เนี่ยมันมีปัญหานะ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือที่ผมไปค้นนะครับ จะมีหลายคนก็คือ เขาจะ เอาไปซ่อมตามร้านอะไรอะ ตามร้านนะครับ แล้วก็ ต้องเข้าศูนย์เปลี่ยนบอร์ดอะไรพวกนี้คือมันจะเสียตังค์อะไรหลายบาทนะครับ ก็คือจริงๆมันก็ เป็นปัญหาก็คือผมว่านะครับ มันจะมีผมไปค้นจนเจอคลิปฝรั่งที่เขาสอนอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็คือประเด็น ปัญหาก็คือมันไม่ได้เป็นที่บอร์ดหรือว่าอะไรเลยนะครับ ประเด็น สาเหตุมันก็คือไอ้ตัวด้านหลังเนี่ยครับ ก็คือ มันจะมีขั้วเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น connector ที่ต่อระหว่างตัว battery แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมเดานะครับ ก็คือ คนที่เป็นอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะ เครื่องอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือทำอาจทำให้ตัวหัว connector มันเนี่ย เกิดอาการเขาเรียกอะไรอ่ะ หลุดหรือว่าหลวมได้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เนี่ย อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยนะครับ ตัว battery ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาชาร์จก็คือจะมีสายฟ้า แต่ว่าที่เจอก็คือมันจะเป็น เป็นลักษณะเหมือนแบตหมดนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องหมาย question mark อย่างที่ผมบอกไว้ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ ให้เราทำการค่อยๆแงะมานะครับ ข้างในก่อนก็ได้นะครับ ค่อยๆแงะมันออกมา ใช้เล็บจิก ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆแงะออกมา ค่อยๆเลาะไปรอบๆนะครับ นี่นะครับ ก็คือเมื่อเราทำการแกะเสร็จแล้วก็ เราก็จะได้ ออกมา แกะออกมานะครับ ฝาหลัง นะครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรก <coughs> นะครับ เนี่ยครับ คือมันจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ที่ผมบอก อยู่ทางด้านล่างเครื่องนะครับ ด้านล่างเครื่อง นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มันคือจะเป็นตัวหัว connector ระหว่างตัว battery นะครับ กับตัวเครื่องนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมบอกก็คือเนี่ย ถ้าเผื่อเครื่องกระทบกระเทือนอะไรเงี้ย มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ อาจไม่ว่าอาจจะเป็นเครื่องตกหล่นหรือว่า ในการเก็บรักษาเนี่ย เราใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยมันกระแทกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้มันเกิดปัญหาได้ นะครับ ก็คือวิธีแก้ก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือเหมือน ถ้ามันหลวมหรืออะไรเงี้ยเราก็ ถอดออกมานะครับ ใช้เล็บดันออกมานะครับ ให้มันออกมางี้ แล้วก็เราก็เสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนเมนบอร์ดอะไรหลายพันด้วยนะครับ นะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องทดสอบ ดูก่อนก็ได้นะครับ นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ หรือว่าจะใส่เคสไปเลยก็ได้ ใส่ฝาหลังไปเลยก็ได้ครับผม เวลาใส่ก็ค่อยๆใส่กันด้วยนะครับ ให้มันเข้าล็อก ให้มันแน่นหนาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยใส่ แล้วกัน นะครับ ก็พอเราเปิดมาก็เหมือนกับแบบ ทำให้ตัวนี้มันสนิทเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็คือปัญหาก็จะหายนะครับ เพราะว่าผม confirm ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งเป็นเมื่อเย็นนี้เหมือนกัน ตอนแรกก็เข้าใจว่าแบตหมด แต่ว่ามันเป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ ก็เลยมาลอง search ดูแล้วก็ได้วิธีแก้แบบนี้นะครับผม ครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ใช้ fonepad นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ